สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมูดุดออนทัวร์กันอีกแล้วในวันนี้ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปปีประมาณ 1940 นะครับผมเพื่อไปเจอกับกล้อง twin lens ตัวตำนาน ซึ่งถือว่าเป็นกล้อง twin lens ตัวแรกๆของญี่ปุ่นเลยครับผม ซึ่งนั่นก็คือ Minoltaflex ตัวนี้นั่นเองครับผมไปรับชมกันเลยครับ ในยุคสมัยนี้นะผมหลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของกล้องโซนี่นะผมซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะก่อนที่โซนี่จะ take มาเนี่ยเขาชื่อว่ามิโนต้านะครับผมซึ่งตัวมิโนต้าเนี่ยก็เปิดบริษัทมาในช่วงปี 1937 นะครับผมแล้วกล้องตัวแรกของเขาก็คือตัว Minoltaflex นั่นเอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว Rolleiflex จากทางเยอรมันนะครับผมซึ่งทาง Minoltaflex นั้นก็แค่ไม่ได้เอาแค่ไอเดียมานะผมแต่เขายังปรับปรุงให้ใช้งานง่ายมากขึ้น โดยที่คุณภาพเนี่ยยังคงดีเหมือนเดิมนะครับผมและราคาก็จับต้องง่ายมากๆเลย ซึ่งในยุคนั้นก็จะมีโมเดลต่างๆนะผมจะมี Minoltaflex Minoltaflex 2 Automat 1 Automat 2 แล้วก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อมาเป็นตัว Autocrot นะครับผมซึ่งได้รับความนิยมในเวลาถัดมาอย่างมากๆเลยครับผมก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของดีไซน์และฟังก์ชันฟีเจอร์นะผมต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยหนังของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นหนังสีดำปกติแหละแต่ว่าด้วยอายุอานามของกล้องที่มันแบบว่าโอ้โหกี่ปีเนี่ย70-80 ปีหรือเปล่านะครับผมหนังเขาเสื่อมสภาพแล้วก็กรอบหลุดลุ่ยเป็นผงไปหมดแล้วนะครับผมผมก็เลยทำการเปลี่ยนหนังใหม่นะครับผมโดยเลือกหนังมาเป็นตัวหลุยส์วิตตอง <laughs> นะครับผมซึ่งให้ความเรียบหรูดูเท่นะครับผมแล้วก็ ดูสวยมากๆเลยนะครับผมครับและนี่ก็คือหน้าตาชัดๆของเขานะครับผมตัวหนังเนี่ยต้องบอกว่าผมทำเองนะครับผมอาจจะไม่ได้เรียบร้อยนะครับผมแต่ก็ ผมเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ากล้องนี้มีสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยตัว Minoltaflex เนี่ยของผมเนี่ยที่ได้มาน่าจะเป็นโมเดลเป็น Minoltaflex 2 นะครับผมซึ่งในซีรีส์ของเขาเนี่ยก็จะมีเลนส์ที่ 75 มม กับ 80 มม นะผมตัวที่ผมถืออยู่คือ 75 มม ที่ f 3.5 ซึ่งให้ภาพที่แบบว่าคมชัดได้มาตรฐานมากเลยนะผม contrast ดีสุดๆไปเลยตัวนี้ และนี่คือหน้าตาของรอบๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับผมจะไม่ต้องว่าเลื่อนฟิล์มแล้วดูช่องที่ตัวหน้าต่างสีแดงนะครับผมตัวนี้จะมีตัวช่องนับภาพ ของเขานะครับผมซึ่งเวลาเราหมุนไปเนี่ย มันก็จะนับภาพให้เรานะครับผมเป็น 5 6 7 อย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีก knob หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัว ซูมโฟกัสนะครับผม ซึ่งก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังอย่างนี้เลยนะครับผม ตัว speed shutter ของตัว Minoltaflex นี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม กล้อง twin lens หลายๆตัวที่ราคาไม่แพงเนี่ยมักจะมี speed shutter ที่ถึงที่ประมาณ1ต่อ200 ถึง1ต่อ300นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาถึง1ต่อ500 ซึ่งทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผมใน speed shutter 1ต่อ500 ถ้าไปถ่าย portrait เนี่ยก็จะได้ปรับรูรับแสงที่แคบๆที่ 3.5 ได้นะครับผม แล้วก็ twin lens นะครับผมบอกคร่าวๆนะครับผมเป็นเกร็ด เล็กๆเผื่อใครยังไม่รู้จักก็คือว่าเขาจะมีระบบกระจกสะท้อนภาพในช่องมองภาพนะครับผมโดยใช้เลนส์ข้างบน ส่วนเลนส์ข้างล่างนี้จะเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะใช้ถ่ายจริงนะครับผมโดยนำแสงไปที่ตัวฟิล์มก็คือเรวาเลนส์ข้างล่าง ก็เลยปี2เลนส์อย่างที่เห็นนี้นะครับผม ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ช่องมองภาพของเขาก็จะเป็นกระจกแบบนี้ นี่ผมชอบมองภาพเนี่ย ผมจะชอบมากนะผมเพราะว่ามันให้ภาพที่แบบว่า ดูเหมือนแบบเป็นภาพ จอที่ใสชัดเจนมากเลยนะครับผม แล้วเราก็จะทำการโฟกัสแบบนี้นะครับผม อันนี้จะอาจจะไม่เห็นชัดนะครับผมเพราะว่ากล้องไม่ได้โฟกัสไปที่ตัวกระจกนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมมันก็จะชัดเจนแบบนี้ ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาสอนใช้งานกันดูด้วยเลยแล้วกันนะครับผมแล้วกล้อง twin lens เนี่ยเราจะต้องมีแกนเปล่าแกนหนึ่งแล้วก็ตัวฟิล์มนะครับผมซึ่งเราก็จะใส่ตัวฟิล์มไปที่ข้างล่าง แล้วก็ใส่แกนเปล่าไว้ข้างบนนะครับผม แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการสอดไส้มันเข้าไปที่ตัว แกนข้างบนนะครับผม อันนี้เป็นตัวฟิล์มที่มีแต่กระดาษแล้วนะผมไม่มีฟิล์มนะครับผม อันนี้มาใส่ทดลองใส่ให้ดู ปึ๊บเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับผม เอาให้ตรงนะครับ เอา โอเค เอาให้ตรงนะครับผม สำหรับตัวนี้นี่เราจะเห็นว่ามันมีจุดสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะเลื่อนตัว ขีดสตาร์ทไปที่ตรงจุดสีแดงนี้นะครับผม ทีนี้สำหรับกล้องตัวนี้เนี่ย เราจะต้องมาเริ่มนับฟิล์มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม ก็โดยการที่กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้เลื่อนมา มันก็จะ กลับเข้ามานะผม ไม่ค่อยถนัด <laughs> อย่างนี้นะครับผมก็จะเป็น ลักษณะที่ตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมก็ปิดฝาแล้วก็หมุนฟิล์มไปจนถึงเลข1นะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะ เปิดฝาให้ดูก่อนนะครับผม เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมเมื่อถึงเลข1แล้วนะครับผมเลข1ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าได้ ฟิล์มที่เลข1แล้วนะครับผม ที่ดังแกรกนะครับผม ทีนี้เราก็จะเลื่อนไปปุ๊บ ไปจนถึงเลข2ก็จะมีเสียงแกรกขึ้นมานะครับผม ฟิล์มก็จะมาถึงเลข2แล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราลองปิดฝานะครับผมหมุนปิดฝา ปุ๊บ ไม่ลง หมุนตรงนี้ปิดฝาโอเค เวลาเราถ่ายก็ เวลาเราจะกดถ่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้ mechanic ของมันคือการเลื่อนตรงนี้ไปที่ด้าน ขวามือเวลาเราถือกล้องนะครับผมมันจะอยู่ด้านขวาแต่ถ้าเรามองจากด้านหน้าก็คือไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็โฟกัสให้เรียบร้อยตั้งค่า speed shutter และรูรับแสงนะครับผมแล้วเวลาจะกดชัตเตอร์ก็จะกดที่ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าเราไม่เลื่อนฟิล์มก็ถ่าย Double Exposure ได้เลยพอถ่ายเสร็จปุ๊บ เราก็จะกด เลื่อนฟิล์มไปที่ตัวต่อไปก็จะมีเสียงแกรกนะครับผมมันเป็นรูปที่3รูปที่4โอเครูปที่5รูปที่6นะครับผมรูปที่7รูปที่8อันนี้นะครับผม ในตัวที่ผมถือเนี่ยมันสามารถหมุนฟิล์มไม่ได้เลยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ตัว Minoltaflex ตัวนี้หรือว่าระบบกลไกของมันมีการชำรุดนะครับผมซึ่งมันจะมีกล้องที่ mechanic คล้ายๆกันแบบนี้ในยี่ห้ออื่นหรือว่าตัวอื่นนะครับผมเขาจะต้องกดตัวนี้ลงไป1ครั้งก่อนแล้วก็ค่อยหมุนฟิล์มไปถึงฟิล์มมันถึงจะเลื่อนนะครับผม แต่สำหรับตัวผมมันหมุนไปได้เลยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโอเค เมื่อถ่ายครบ12แล้วเนี่ยก็ถือว่าฟิล์มของเราครบแล้วนะครับผมเราก็หมุนไปเรื่อยๆเลยครับผม จนกว่าฟิล์มจะหมดม้วนนะครับ หมดแล้วหรือยัง หมดหรือยัง ไม่ <laughs> มั่นใจว่ามันหมดแล้วหรือยังนะครับผมสมมุติว่ามันหมดแล้วแล้วกัน มันหมดแล้วแหละฟิล์มก็จะย้ายไปอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผม ก็จะเอาออกมา ปุ๊บแล้วก็ต้องระวังให้ดีนะครับผมก็ในฟิล์มที่เป็นฟิล์มใหม่เนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้เรานะครับผมเราก็จะแปะ พันรอบฟิล์มไว้เพื่อไม่ให้แสงเข้านะครับผมหรือว่าถ้าจะให้ดีเอา safe อีกเอาหนังยางรัดเพิ่มก็ได้นะครับผมหรือว่าพอหนังยางรัดเพิ่มเสร็จปุ๊บก็เอาใส่กลักใส่กล่องหรือใส่อะไรไม่ให้มันโดนแสงนะผมเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมว่ามันเป็นแค่แผ่นกระดาษเปล่าๆเป็นแผ่นกระดาษเปล่าๆที่หุ้มฟิล์มไว้นะครับผมซึ่งโอกาสที่แสงจะรั่วเข้าไปเนี่ยมีโอกาสสูงเลยแล้วก็รีบเอาไปล้างครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวข้อดีและข้อเสียของเขาบ้างนะครับผมข้อดีของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานแล้วผมในอายุเท่านี้เนี่ยถือว่ามันยังเป็นกล้องที่ใช้ได้อยู่เนี่ยถือว่า คุณภาพดีมากเลยนะครับผมส่วนเลนส์นี่ก็ยังใสกริ้งอยู่เลยนะครับผมก็จะมีแค่ตัวหนังของเขาเนี่ยที่เป็นหนังเดิมเนี่ยมันหมดสภาพผมแข็งกรอบเป็นผุยผงเอานิ้วเขี่ยๆเนี่ยคือแตกเป็นเศษๆเลยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับกล้อง Minoltaflex ตัวนี้นะครับผมถือว่าพอลงหนังใหม่อะไรใหม่เนี่ยสวยงามน่าสะสมน่าตั้งโชว์แล้วก็เวลาเอาออกไปใช้เนี่ยคนก็น่าจะมองกันนะผมเพราะว่ามันกล้อง twin lens เนี่ยมันเท่อยู่แล้วนะครับผมใช้มาก็หยิบออกมาใช้ก็แปลกตาสำหรับคนรอบข้างนะผมเขาจะมองว่าโอ้โหกล้องอะไรเนี่ยทำไมมันโบราณขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องที่น่าสะสมและน่าใช้นะครับผมผมขอให้คะแนนของ Minoltaflex ตัวนี้อยู่ที่8 เต็ม 10 เลยนะครับผม เพราะว่าตัว TLR อีกตัวหนึ่งที่เป็น Minoltaflex ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมก็ชื่นชอบเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีระบบนับฟิล์มนะครับผม มันต้องดูฟิล์มเองที่ข้างหลังแล้วรู้สึกแบบว่า มัน ต้องมาลุ้นๆกว่าเลขจะมาอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพอเราหมุนไปปุ๊บมันมีเสียงคลิกเนี่ยก็แสดงว่าถึงรูปต่อไปแล้วก็พร้อมถ่ายได้ แล้วบวกกับตัว speed shutter ที่1:500เนี่ยถือว่าครอบคลุมกว่าตัวนู้นมากเลยครับผมตัวนู้นมันสุดแค่1:250นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆ และผมชอบมากๆเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนในการรีวิวกล้อง Minoltaflex ตัวนี้ ส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นกล้องตัวอะไรนั้น เดี๋ยวมารอรุ้นกันเลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ